อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารติสัตตาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพ วิญโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสยุคานิอาถปุริสปุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ ยันโตโพธิยาโมเรสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราติกปันลังเกสิเสปทวิโภคะเลอวิเศเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปโมตติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยนังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกตวานรปันตเท ปทากิเน พลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันต นันจะเตเจนะรักขังพันธามิสัพพะโส สัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสตาสุติภวันตุเต
ขอถวายสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์พระธาตุมุเตาพระมหาเจดีย์ที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอรหันตสาวกปวงข้าพเจ้าทั้งหลายคณะผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่วิทยาลัยพระธรรมทูตกองวิเทศสัมพันธ์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยพร้อมด้วยพระมหาเถระจากวัดจงไทซานกรุงเทพมหานครได้เดินทางมาถวายสักการะบูชาพระมหาธาตุเจดีย์อันศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในการครั้งนี้ด้วยความเคารพและอนุสรณ์ถึงพระไตรรัตนาธิคุณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายด้วยอานุภาพแห่งกุศลจริยาสัมมาปฏิบัติบุญกิริยาวัตถุและอานุภาพแห่งพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณอานุภาพแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้ประสิทธิ์ประสาทพรชัยมงคลให้ปวงข้าพเจ้าทั้งหลายผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่วิทยาลัยพระธรรมทูตและกองวิเทศสัมพันธ์พร้อมด้วยผู้บริหารมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยทุกท่านทุกรูปทุกคนพระมหาเถระจากวัดจงไทซานได้ประสบสุขสวัสดีแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายภัยพิบัตินานาเจริญรุ่งเรืองด้วยจตุรพิธพรชัยมงคลสมบูรณ์พูนผลด้วยลาภยศสรรเสริญสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนประกอบกิจการงานอันใดที่จะเป็นประโยชน์สุขและความดีงามแก่พระหูชนแก่ความเจริญรุ่งเรืองแห่งมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยแห่งคณะสงฆ์ไทยแห่งบวรพุทธศาสนาขอความดำริชอบประกอบกิจการอันนั้นจงสำเร็จผลสมมโนรสปรารถนาทุกประการตลอดกาลทุกเมื่อเทอญ
สาธุ
โอ้ เนี่ยน้องมุ้ยไปคุมลูกน้องยังไงหนีกันหมดอ่ะ โอ้ มา แล้วรถอยู่ทางไหนครับ?